สวัสดีค่ะที่นี่เดอะมาร์โคนีเมอริโต้ค่ะ วันนี้ก็มาดูกระบวนการ มุงหลังคานะคะ หลังคาที่เราใช้ค่ะ เป็นหลังคา ซีแพคโมเนียสีเทาค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เราใส่ฉนวน กันความร้อนนะคะ จากนั้นก็มุงหลังคาเหล็กที่ใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์เป็นเหล็ก ป้องกันสนิมได้ค่ะ ตัวโครงสร้างของบ้านนะคะ เซตระดับความสูงนะคะ ก่อน ที่จะ ปูกระเบื้องทำฝ้านะคะ อยู่ที่สามเมตรกว่าค่ะ หลังจากที่ปูกระเบื้องทำฝ้าแล้วก็จะไม่ต่ำกว่าสามเมตรนะคะ เพราะนั้นลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านที่ จากพื้นถึงฝ้าเพดานสูงโปร่งนะคะ สามเมตรกว่า ก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมที่โครงการ The Marconi Merito ค่ะ ตอนนี้ก็ มุงเกือบเสร็จแล้วนะคะ ด้านในก็เข้าสู่กระบวนการฉาบนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ครอบหลังคาด้านบนนะคะ ก็จะมุงเสร็จแล้วนะคะ สเต็ปต่อไปก็คือเร่งฉาบภายในนะคะ แล้วก็จะออกมาฉาบด้านนอก ถ้าลูกค้ามาตอนนี้เนี่ย อยากจะดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ว่าโครงสร้างเราใช้อะไรนะคะ ตัวฐานรากด้านล่างเราใช้ฐานแผ่นะคะ เนื่องจากว่าตรวจสอบสภาพดินแล้วนะคะ ก็ ทาง กองช่างอนุญาตให้ออกใบอนุญาตเป็นฐานแผ่ให้นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็ เดินท่อกำจัดปลวกไว้ให้ด้วยนะคะ ระดับความสูงจากพื้นถึงเซตระดับถนนนะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเซนติเมตรนะคะ หลังบ้านเสร็จแล้ว ขึ้นภายในตัวผนังของตัวบ้านนะคะ ผนังของตัวบ้านจะใช้เป็นตัวอิฐมวลเบานะคะ ตัวผนังห้องน้ำจะเป็น อิฐแดงนะคะ ป้องกันความชื้นนะคะ ทำลายเม็ดสีที่เราทานะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องประตูหน้าต่างช่องระบายอากาศต่างๆ ลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมดูได้ค่ะ ตรงนี้ในส่วนของโรงจอดรถเราเทคานปูนให้จริงสำหรับลูกค้าที่อยากทำพื้นที่นั่งเล่นชั้นบนนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ เอาแผ่นวางหรือจะเอาเหล็กตัวซีวางก็ได้นะคะ แผ่นพื้นเหล็ก เอามาวางชั้นบนได้เลยแข็งแรง เพราะว่าทำคานเสาไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้บ้านพิกัดโซนโขดหินเขาไผ่พอดีไม่ไกลตัวเมืองนะคะ ที่นี่เนี่ยพิกัดทำเลนะคะ ใกล้ห้างแหลมทองระยอง ใกล้เซ็นทรัลใกล้บิ๊กซีระยอง ใกล้โลตัสระยอง แล้วก็ไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรม มาบตาพุดเหมราช หนองละลอกบ้านค่ายนะคะ ก็ยังอยู่ในโซนที่สามารถเดินทางไปทำงานทำงานได้สะดวกนะคะ สำหรับโรงเรียนนะคะ ก็มีใกล้ๆเลยเป็นโรงเรียนวัดโขดหินนะคะ โรงเรียนระยองวิทย์ โรงเรียนอัสสัมชัญ เซนต์โยเซฟ แล้วก็มีโรงเรียนย่อยๆ อีกหลายโรงเรียนมากนะคะ โรงเรียนวัดหนองสนมก็มีค่ะ แล้วก็เป็นโรงเรียนแบบกึ่งเอกชนนะคะ หลายโรงเรียนมากๆ อยู่รายล้อมละแวกนี้เนื่องจากว่าที่นี่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดระยองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตงานฉาบด้านในตอน ที่ฉาบใกล้เสร็จแล้วให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ